ในที่สุดก็วาเลนไทน์วาเลนไทน์แล้วไง ฟังนะฟังนะทุกคนฟังฉัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วาเลนไทน์นี้นะใครให้ดอกกุหลาบกันจะปรับห้าสิบบาทอะไรอ่ะนี่ถ้าไม่ฟังอีกนะใครหวานกันปรับหนึ่งร้อยบาทบ้าไปแล้วเหรอใครติดสติกเกอร์ให้กันปรับยี่สิบ
อะไรนะ ฮะ
ใครบ่นคิดถึงคนที่รักปรับ หนึ่งพัน บาทพี่มิวมิวไม่เห็นยุติธรรมเลยอยากก็พี่ไม่เคยมีแฟนนี่นะแล้วกฎแบบนี้น่ะนะใช้กับพวกเราไม่ได้หรอกอ๋อ
นี่ เจ ใช่ใช่ใช่
ไอคนไม่มีแฟนนะเอ๊ะเฮ้ยพวกเราไปทางนู้นกันดีกว่านะโอ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้กันล่ะฉันน่ะไม่ชอบวันวาเลนไทน์ที่สุดเลยเพราะว่าไม่เคยมีแฟนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆน่ะฉันเกลียดวันวาเลนไทน์มากๆตอนที่ฉันเข้าไปดูในโรงหนัง
เอ๊ะ ว่าไปดิ
ข้างนอกมีแต่ฝุ่นงั้นขอเข้าไปในใจคุณได้ปะ
อุ๊ยคุณพูดดีมากเลยอ่ะรักนะอึดอัดชะมัดเลยเบาหน่อยสิ
อุ้ย
อยากเจอรักดีๆนาทีนี้ต้องเราแล้วแหละ
น่ารักอ่ะอุ้ยรักนะรักนะโอ้ยเสียงดังชะมัดเลยอ่ะขนาดอยู่ในโรงหนังเนี่ยไม่มีมารยาทเอาซะเลยจะอะไรกันนะกันหนักก็แค่วันวาเลนไทน์มันก็แค่เป็นวันศุกร์ไม่ใช่หรอแม่หนูแม่หนูใจเย็นๆนะ
เออผมก็รักเหมือนกันนะ
ถ้า
ไม่มีคู่ก็ออกไปจากโรงภาพยนตร์ซะ
เอ๊ะ
ไปเสียงดังรบกวนเขาทำไมเนี่ยโดนด่าฟรีเลยเฮ้ยยายเบบี้กว่าแกจะมาได้นะรู้ไหมว่าข้างในนั้นน่ะมีแต่คนที่มีแฟนอยู่แล้วด้วยก็บอกแล้วไงว่าเธออย่าไปดูหนังวันนี้ล่ะ
เอ้า
ฉันลืมนี่
นี่ช็อกโกแลตนะเอาไปกินเถอะเดี๋ยวฉันต้องมีธุระนะฉันกำลังจะไปกับแฟนด้วยแหละ
แต่
เออเอออะไรกันเนี่ยคือเบบี้เราไปเที่ยวกันดีกว่าเนาะ
เอ้าเบบี้ไปมีแฟนตอนไหนเนี่ยโอ้ยฉันอุตส่าห์เป็นเพื่อนนางเอกอยู่แล้วเชียวไหนบอกว่าจะไปเที่ยวกับฉันไงเบบี้โอ้โห
นี่
นี่นี่วันแห่งความรักน่ะไม่ได้หรอก
เออเออ นั่นสิความรักครั้งนี้เป็นของเราสองคนนะเธอไม่เกี่ยวงั้นพวกเราไปดีกว่าเนาะ
อีอะไรกันน่ะ
เอ้น้องสาวน้องสาวพี่โสดนะน้องสาวโสดไหมพี่ยังว่างๆห้องข้างๆยังมีนะจ๊ะ
เอ๊ะ อะ อีไม่เอาหรอกแกจะตายอยู่แล้วนั่นน่ะ
เอ๊ะ โหก็ปากแบบนี้ไงถึงไม่มีแฟนน่ะเฮ้ย
โอ้แม่คะหนูเกลียดวันวาเลนไทน์เอ๊ะแล้วนี่ทำไมบ้านเป็นสีชมพูไปหมดแล้วทีนี้น่ะแม่กับน้องหายไปไหนเนี่ยโอ้แต่ก็สวยดีนะมีลูกโป่งด้วยแฮะไม่ได้ฉันลืมว่าฉันไม่ได้อินกับวันวาเลนไทน์
อุ๊ย
นี่ยายมิวมิวแม่มาแล้วลูกมีอะไรหรือเปล่าร้องโหวกเหวกโวยวายวันวาเลนไทน์อยู่ได้
แม่กำลังจัดสถานที่ให้พ่อมานะพ่อจะกลับมาแต่ต่างประเทศเลยโอ้ยพ่อกับแม่นี่เวอร์ตลอดเลยเรื่องวันวาเลนไทน์อะไรเนี่ยหนูบอกแล้วไงว่ามันไม่จำเป็นเลยนะแม่เอาวันนี้เดี๋ยวหนูเอาไปเก็บให้แล้วกัน
ยายลูกคนนี้เนี่ย
มองหน้าทำไมฮะอยากกินช็อกโกแลตละสิฉันไม่ให้หรอกเบ้เบ้
โอ้ยขนาดเป็นพี่นะเนี่ยไม่ไหวเลย
โอ้ยด้วยความที่ฉันไม่ชอบวันวาเลนไทน์เลยนะก็ไม่มีเหตุผลที่ฉันไม่ชอบหรอกแต่ว่าเจออีกแล้วแน่ๆที่รักอยากจะใช้นามสกุลเหล่าปะล่ะ
เออแต่แกก็น้อยชอบจังเลย
เฮ้ยมาบอกแล้วกันนะโรงเรียนหนูปรับหนึ่งพันนะไม่ไหวเลยไปโรงเรียนดีกว่า
รักนะ
เออรักฉันเถอะ
เฮ้ยฉันเจอเธอก่อนนายนะ
เอาช็อกโกแลตไปล่ะ
เธอจะเลือกฉันหรือเปล่า
โอ้ยวันนี้ฉันไม่อยู่โรงเรียนแล้วฉันจะไปซื้อรองเท้าใหม่แล้วก็กระเป๋าไม่มีครูก็ไปคนเดียวก็ได้หรอกเอ๊ะว่าแต่มันอัปเดตใหม่เหรอเนี่ย AVATARworld นี่ก็ขยันอัปเดตจังเลยนะเฮ้ย
เออเธอสนใจรองเท้าเราปะล่ะฉันอยากได้กระโปรงเธออะ
เอ๊ะไหน เฮ้ยนายพูดแปลกๆนะ บ้าเหรอรองเท้าตั้งเยอะแยะเอามาแลกกับกระโปรงเนี่ยนะเชอะ
เอาฉันก็อยากใส่กระโปรงบ้างนะก็ฉันเป็นเก
เป็นเกมหรืออะไรนั่นน่ะไม่สนใจหรอกนั่นไงล่ะกระเป๋าที่ฉันชอบโอ้โหสวยมาก
เฮ้กระเป๋าใบนี้เหลือใบเดียวเหรอซื้อไปให้พอดีเลยนะ
อะไรเนี่ยฉันเจอก่อนนายนะนายเป็นใครนะฮะบังอาจชะมัดเลยนี่น่ะมันของฉันก่อน
โอ้แต่ว่าเราจับก่อนนะเธอมีสิทธิ์อะไร
<laughs> ฉันจะร้องให้เสียงดังๆเลย
เอาเอาเอานี่เธอเอาไปก็ได้อย่าร้องขอโทษ
เฮ้อทำไมถึงแกล้งกันนั่นน่ะไม่น่ารักเลย
นายจะไปซื้อให้แฟนใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาเอาเอาไปเลยก็ได้นะ
<laughs> เย้แผนฉันสำเร็จในที่สุดก็ได้แล้ว
เดี๋ยวฉันไปหากระเป๋าใบใหม่ก็ได้นะแล้วแบบนี้จะหากระเป๋าอะไรให้เขาดีล่ะ
คนอย่างฉันน่ะนะแต่ว่าจะเลือกรองเท้าคู่ไหนดีนะคู่นี้ดีกว่าเอ้ยน่ารักสุดๆไปเลยแล้วแบบนี้เนี่ยกลับบ้านก็มีความสุขแล้วไงไม่เห็นมีแฟนแล้วก็อยู่ได้คนเดียวนี่เอ๊ะนั่นมัน
เห็นไหม หนูจะฟ้องแม่นะหนูอยากจะได้กระเป๋าใบนั้นนะ
พี่มีแค่ดอกกุหลาบนะเอาไปก่อนวันวาเลนไทน์เอง
เก็บตังค์ซื้อให้หนูเลย
โอ้ยใบนั้นคือมีคนเอาไปแล้วพี่ขอโทษจริงๆนะพวกเราไม่ค่อยมีเงินน่ะทำยังไงดีล่ะ
ไม่รู้แหละอยากได้
โอ้หมอนั่นมีน้องด้วยฮะน่าสงสารจังรู้แบบนี้แล้วล่ะก็ฉันก็ไม่ใช่คนใจร้ายอะไรเอาไปให้เขาเลยแล้วกันนะ
โอ้
หนูอยากได้กระเป๋าใบนั้นน่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่หนูเอาไปเลยก็ได้นะกระเป๋านี้ป้าที่เธออยากได้น่ะเป็นเพื่อนกับพี่ของเธอเดี๋ยวเอาไปเลยก็ได้
เอ๊ะ ในที่สุดก็ได้แล้ว
รักษามันไว้ดีๆล่ะไปเข้าเรียนได้แล้วหนูได้ดอกกุหลาบแล้วก็กระเป๋าแล้วพี่ลาก่อนนะหนูจะเข้าเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนเลย
โอ้เธอเดี๋ยวก่อนสิแป๊บนึงนะ
อะไร
ฉันไม่คิดว่าเธอจะให้เลยอะเธอชื่ออะไรเหรอเราชื่อก๊อฟนะก็แบบว่าเดี๋ยวเราเลี้ยงไอศครีมก็ได้แล้วเอาตังค์ให้นะค่ะ
โอ้ โอ้ยไม่ต้องหรอกเรื่องแค่นี้เองกระเป๋าแค่นั้นน่ะ
งั้นถ้าเธอไม่เอาก็ไปกินไอศครีมกันนะขอร้องล่ะ
เอ๊ะฉันไม่เคยถูกชวนแบบนี้เลยนะก็ได้
ร้านนี้เป็นร้านโปรดของฉันเลยแหละฉันคิดว่าเธอน่าจะชอบมันนะโดยเฉพาะนมนี้น่ะอร่อยมาก
โอ้จริงเหรอไหนชิมสิ
ๆเป็นไงบ้างล่ะอ้าวเบบี้นั่นมันเพื่อนเธอนี่นะ
ฮะเอ้ยยายมิวมิวมากับใครนั่นนะฮะไหนบอกว่าไม่มีแฟนไงล่ะเอ้ยเบเบ้เขาไม่ใช่แฟนฉันนะเฮ้ยอย่าเข้าใจผิดสิ
พวกเราเป็นแค่เพื่อนกันน่ะขอโทษด้วยนะ
เฮ้ยไม่เชื่อหรอก
เพื่อนอะไรจะไปด้วยกันล่ะนั่นแน่นั่นแน่
เฮ้ย
ยายเบบี้ไม่ใช่แบบนั้นนะฟังฉันก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก็บอกอ่ยู่ไงว่าฉันไม่ชอบวันวาเลนไทน์น่ะ
แน
อ๋อมิวมิวเธอไม่ต้องไปเสียเวลาอธิบายหรอกคนอยากจะเข้าใจผิดก็ช่างเขาสิก็ในเมื่อเธอไม่ได้คิดแบบจริงจังนี่นะเอากินไอศครีมดีกว่าเนอะ
เออเอ๊ะ เอ๊ะโอ้ขอบคุณนะ
งั้นพวกเราก็มาเป็นเพื่อนกันดีกว่าปะ
โอ้ยไม่นะ
ฉันเพิ่งได้รับความรู้สึกนี้เป็นครั้งแรกเลยอะแล้วตอนนี้ฉันก็ได้เข้าใจแล้วแหละว่ามิตรภาพก็เป็นความรักที่ดีได้เหมือนกัน
เอ๊ะฉันลืมเลยว่าต้องไปขายของช่วยยายน่ะขอโทษด้วยนะ
เอ๊ะจะกลับแล้วเหรอขอไปด้วยสิตอนบ่ายนี้ฉันไม่มีเรียนน่ะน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 ะ
โอ้โอ้แต่ว่าเธอจะลำบากหรือเปล่าล่ะมันอยู่ไกลนะ
ในเมื่อฉันอยากรู้ฉันก็เลยตามเขาไป
โอ้ยายครับวันนี้ผมพาเพื่อนมาขายของด้วยโทษนะครับยายผมเกิดมาสายน่ะเป็นไงบ้างวันนี้ขายได้หรือเปล่า
ขอ โอ้ยขายไม่ค่อยดีเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกลูกค้าก็มาเรื่อยๆอะแม่ ยายก็นึกว่าแฟนนั่นน่ะไม่เคยเห็นหลานฉันมีเพื่อนเป็นผู้หญิงสักคนเลยเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ
โอ้ยายก็ใช่นะสิผมนะเจอเธอโดยบังเอิญนะคือว่าฉันขอโทษนะที่ยายฉันเสียมารยาทน่ะ
เฮ้ย
เธอโอเคหรือเปล่าหรอ
จะเป็นอะไรล่ะฉันก็เข้าใจคุณยายนะว่าแต่นายไม่ได้ไปโรงเรียนหรอเนี่ยโอ้ยเขาไม่ได้เข้าโรงเรียนนะจ๊ะขอโทษด้วยนะอันนี้หลานยายมีของมาให้สิ่งที่หลานอยากได้มาตั้งนานไงล่ะ
เอ๊ะ นี่ยาย
เอาลองไปใส่ดูซะนะยายไม่รู้ว่าจะเข้ากับหนูพอดีหรือเปล่าชุดนักเรียนใหม่ซะด้วย
โอ้โอ้ยายขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวผมไปลองก่อนนะรอแป๊บนะมิว
เอ๊ะก๊อฟก็อายุเท่าหนูทำไมถึงยังไม่ได้เรียนล่ะคะชุดนั่นมันคืออะไรอ่ะโอ้ชุดนั่นน่ะมันสำหรับไปโรงเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยน่ะหลานของยายน่ะไม่ได้มีโอกาสไปเรียนหนังสือหรอกนะทำไมล่ะคะก็เพราะว่าตอนเด็กก๊อฟน่ะโดนแม่ทิ้งไปกับน้องไงล่ะ
แล้ว โอ้ เอ๊ะ แม่ครับอย่าไปนะ
โธ่ลูกเอ้ยแม่ต้องไปหาตังค์นะ
ไม่อยากให้ไป
หนูต้องดูแลน้องนะเข้าใจไหมกรอบถ้าแม่ไม่อยู่น่ะเอาละหยุดร้องได้แล้วแม่จะไปแล้วนะ หลังจากที่แม่ของกรอบไปก็ไม่กลับมาอีกเลยฉันก็เลยได้เลี้ยงหลานสองคนนี่แหละแต่พอก๊อฟโตขึ้นก๊อฟก็ช่วยเหลือคุณยายเขาน่ะออกไปทำความสะอาดตามสถานที่ต่างๆไม่เว้นกระทั่งแม้โรงเรียนถึงในใจของเขาจะอิจฉาเด็กพวกนี้ก็ตาม
โอ้ยอยากเรียนบ้างจังเลยอะเสียใจจัง
เขาอุตส่าห์อดทนอดกลั้นเพื่อที่จะส่งน้องเรียนหนังสือแทนตัวเองเพราะตอนนั้นพวกเราก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยแหละแต่บางครั้งอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นแล้วนะ
โอ้ย เออนี่จากค่าจ้างจะเอาไปเลย
ได้เท่านี้นะฉันให้เยอะไม่ได้เธอยังอายุไม่เยอะจ้ะเอาไป
เออ ครับพอได้ซื้อของขวัญสินะเฮ้อ
กรอบน่ะรักน้องมากๆเลยไม่ว่าน้องอยากจะกินอะไรเขาก็จะพาไปแล้วก็ไม่ให้น้อยหน้าเพื่อนๆทั้งนั้น
มาแล้วมาแล้วกินพิซซ่ากัน
พอเขาจำได้ว่าแม่ฝากดูแลน้องกรอบก็เลยหาความสุขให้น้องอยู่เสมอไงล่ะความรักนี่มันยิ่งใหญ่จริงๆเลยว่าไหมหนู กรอบน่าสงสารจังเลยเอาล่ะไม่ต้องร้องไห้หรอกนะเรื่องราวของกรอบน่ะมันก็น่าสงสารว่าคนที่ยังลำบากกว่ากรอบก็มีในตอนนี้กรอบก็จะได้เข้าเรียนแล้วยายขอแค่เขาน่ะมีเพื่อนก็พอแล้วล่ะ
เอายาย แต่ว่า
ยาย
โอ้โอ้มาแล้วไงล่ะนั่น
โอ้ชุดพอดีเลยครับอืมแบบนี้แล้วแล้วก็ผมก็จะได้เรียนแล้วเย้ดีใจจัง
ดีแล้วแหละหลานเอ้ยเข้าเรียนซะนะเผื่อที่จะมีโอกาสเติบโตไปในวันข้างหน้าเป็นของขวัญวันแห่งความรักของยายนะกรอบโอ้ฉันเพิ่งเข้าใจว่าความรักมันเป็นแบบนี้นี่เองฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
นี่ โอ้
เอาเหรอ
แล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่คุณยายคะขอบคุณเรื่องราววันนี้มากเลยมันทำให้หนูได้คิดขึ้นมาทันทีว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามเสมอไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครแบบนี้ต้องเข้าไปโรงเรียนก่อนซะละอืมแล้วก่อนนะกรอบไว้เจอกันอีกแน่นอนนายน่ะคือเพื่อนคนแรกของฉันเลยแหละที่ทำให้ฉันรู้สึกดีและแล้วฉันก็ได้เข้าใจสักทีว่าทำไมถึงมีวันนี้
ความ นอน ขอบคุณนะนะช็อกโกแลต
ไม่ว่าทุกคนจะมีความสัมพันธ์แบบไหนมันก็คือมิตรภาพที่น่ารัก
โอ้วันนี้วันวาเลนไทน์ครับพ่อผมเรียนจบแล้วเอาดอกไม้มาให้คุณพ่อครับ
เอ้ยลูกพ่อน่ารักจังเลยไม่อายด้วยที่จะเป็นลูกของพะโลงน่ะ
ครับผมดีใจที่เกิดเป็นลูกคุณพ่อครับวันแห่งความรัก
เอ้ยสนใจ
เฮ้ยเราก็คบกันมานานแล้วนะผอ.
เอ้ยคุณหนิงก็รักกันรักกัน
อ่าช็อกโกแลตจ้าแต่งงานกันนะ ว้าว ความรักสวยงามมาก และหลังจากนั้นฉันก็คงไม่อยากเกลียดวันวาเลนไทน์แล้วแหละ เพราะมันคือวันแห่งการแสดงออกถึงความรัก กลับบ้านกันดีกว่าทุกคน เอ๊ะ ฉันน่ะ พ่อ พ่อกลับมาแล้ว เย้ ฉันเพิ่งได้รู้ว่านี่แหละคือความรักวันแห่งความรักทำให้พวกเรากลับมาเจอกันอีกแล้ว
เออลูกของพ่อมาแล้วเหรอนั่นน่ะโอ้ยคิดถึงจังเลยมิวมิววันพิเศษแบบนี้พ่อจะไม่กลับบ้านมาได้ไงล่ะ
หนูนึกว่าพ่อจะไม่กลับมาแล้วนะ เป็นสาวแล้วอย่าร้องให้พ่อเห็นสิ
ไม่เป็นไรหรอกนะนี่พ่อซื้อตุ๊กตามาให้หนูด้วยนะหนูชอบไม่ใช่หรอ
ชอบสิดูดิและในที่สุดฉันก็ได้รู้แล้วเทศกาลนี้นะเป็นเทศกาลบอกรักแถมทำให้ฉันเนี่ยได้เจอพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันอีกครั้งคนเนี่ยอย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนที่อยู่ใกล้ชิดด้วยนะ
รักนะลูกนะ
เอ๊ะอีกคนหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้บอกความในใจเลยนี่นะ
มีอะไรหรือเปล่า
อืมก็มีของขวัญวันวาเลนไทน์มาให้เนี่ยแหละขอบคุณทุกอย่างเลย
อืมนี่ฉันก็ให้เธอเหมือนกัน
หมายความว่ายังไงนะ หลังจากนั้นฉันก็มีมิตรภาพใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆฉันมีความสุขจัง หอมชื่นใจเลยนะเนี่ยโหสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะน้องๆขอให้น้องๆเนี่ยมีความสุขแล้วก็พบเจอแต่ความรักที่สมบูรณ์แบบใครที่กำลังขอเป็นแฟนอยู่ก็ขอให้ได้สมหวังนะเอ๊ะแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีแฟนเนี่ยก็สามารถบอกรักเพื่อนๆบอกรักพ่อกับแม่ก็ได้นะหรือว่าคุณตาคุณยายวันนี้พี่ไอก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย Happy Valentine's Day ค่ะ
Candy Pinky.